มันก็ดีเหมือนกัน
มันก็ดันเหมือนกี
ให้ใจมันเจ็บสบาง
ให้จางมันเจ็บสบาย
เฮ้ย ไอ้เธอก็อยู่ของเธอ
ไอ้เธอก็อยู่ของเธอ
ไอ้เราละมันแสหาเรื่อง
ไอ้เรื่องแล้วมันแต่หาเรา
อันนะ ถ้าชอบไปทำสิ้นเปลือง
ชอบไปเทืองสิ้นปั๊ม
เอารักแล้วไปฝากทำไม
เอาไรแล้วไปฝากทำไม
แค่เขาทำเธอ
แค่เธอทำเขา
คิดเกินไปใหญ่
ก็คิดใจไปเยอะ
แล้วไงแล้วไง
ไล่แนวแล้วไง
ไล่แงวลายแงว
แล้วไงแล้วไง
มาซึ่งแม่
ก็มาสี่แม่
แม่มึงไม่ให้ซี
แม่มีไม่ให้ซี
เลยมาสู่แม่กี
เลยมาสี่แม่กู
อุ้ยตาย
ไอ้เวรเอา
พี่กลับได้หมดเลยอะ
แม่ผมมีคนเดียวไม่ใช่สี่แม่
แม่มีคนเดียว
แต่ผมนี่ร้องเพลงมาหลายสิบปีแล้ว
พี่ทำอัลบั้มมามั่งยัง
ทำมาแล้วครับ
ประสบความสำเร็จไหม
ยังไม่สำเร็จฮะยังคาคาอยู่ครับ
ตอนที่พี่ทำอัลบั้มพี่ใช้ชื่ออะไรในการร้องเพลง
สุเทพสีใส
โอ้ชื่อมันธรรมดาไป
ไม่ดัง
สังเกตนะผมพูดได้เลยนะอันนี้เรื่องจริง
ยังไง
นักร้องที่จะโด่งดังชื่อไม่ต้องยาวชื่อสั้นๆและชื่อเกี่ยวกับสัตว์เนี่ยดังทุกคน
นักร้องที่ชื่อเกี่ยวกับสัตว์สั้นๆนี่ดังทุกคน
ใช่
ใครวะ
กุ้งสุทธิราช
เออเว้ยดังเว้ย
หนูมิเตอร์
ดัง
แมวจีรศักดิ์